เรื่องแรกนะครับเรื่องแรก นะครับ เป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับการศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองนะครับเพราะว่า วิชาเนี่ยศึกษาค้นคว้าแล้วก็สร้างองค์ความรู้นะครับ เป็นวิชาที่นิสิตจะต้องรับผิดชอบและสร้างงานทั้งหมดด้วยตนเองนะครับ บนพื้นฐานของความสนใจนะครับความถนัด แล้วก็ความต้องการของท่านเองอย่างแท้จริงนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ ท่านต้องวางแผนแล้วก็แบ่งเวลา ให้ค่อนข้างชัดเจนนะครับอย่างเป็นระบบแล้วก็ชัดเจนก็พอดีโควิดมันมามันก็ทำให้เรา ไม่ต้องออกไปไหนมันก็ทำให้อยู่กับที่มากขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับ เมื่อการศึกษาเป็นแบบนี้ ท่านจะได้ใช้ศักยภาพของท่านอย่างเต็ม สตรีมเลยนะครับ สนใจเรื่องอะไรนะครับ มีความถนัดเรื่องไหนนะ ค้นคว้า อยากค้นคว้าตนเองแบบถ่องแท้เนี่ยมันเป็นโอกาสแหละนะครับก็เอาศักยภาพทั้งหมดที่เต็มมานะครับ ก็ขออนุญาตปิดไมค์ทุกท่านนะครับเพราะว่าเสียงมันจะสะท้อนกลับมานะครับ ต่อนะครับ ในประเด็นที่3นะครับก็เลือกดีๆครับว่าโอเค เวลาที่รู้ว่าอยากสนใจเรื่องนี้แล้วก็เตรียม บางครั้งบางท่านอาจจะสนใจหลายเรื่องก็เตรียม ตัด ลิเรื่องที่สนใจสัก 2-3 เรื่องก่อนแล้วก็ ค่อยตัดออกแล้วเหลือเรื่องที่ตัวเองสนใจเรื่องเดียว จะได้ให้ กับการศึกษาเรื่องนั้นเต็มที่เลยนะครับให้ไปเลย 100% กับเรื่องนั้นนะครับ แล้วก็ ประเด็นที่ต้องคำนึงถึงก็คือว่า มันจะต่อยอดของการศึกษาระดับสูงท่านได้ยังไงนะครับ เพราะฉะนั้น ประเด็นที่จะศึกษาเอามาใช้ในเทอมเนี่ยในเวลาวิชาการศึกษาอิสระเนี่ย ต้องมองว่าถ้ามีโอกาสได้เรียนต่อในระดับปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยจะมีประโยชน์หรือมีคุณูปการต่อการเรียนในระดับสูงนั้นยังไงเนี่ยตรงนี้ต้องคำนึงถึงด้วยนะครับก็คือตัดสินใจเลือก ว่าใช้ในวันข้างหน้าได้นะครับในข้อที่4นะครับ ตอนนี้ ในประเด็นที่5นะครับ ก็ เสนอ เรื่องที่สนใจเข้ามาซึ่งข้อ5เนี่ยจะเป็นใบงานแรกของวันนี้นะครับในช่วงท้ายของสไลด์นะครับเดี๋ยวผมให้รายละเอียดอีกทีหนึ่งแต่ว่าเนื้อหาก็คือกำหนดหัวข้อและประเด็นที่ท่านสนใจเนี่ยแล้วก็ ส่งเรื่องนั้นเข้ามาพร้อมเหตุผลแล้วก็เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้เราจะเรียนเรื่องของการประเด็นปัญหาจะเรียนเรื่องของการตั้งสมมติฐานพวกนั้นน่ะ ก็สรุปเป็นรายละเอียดส่งเข้ามาพร้อมหัวข้อนะครับตรงนั้นนะในประเด็นที่5นะครับ ประเด็นที่6นะครับ ก็เตรียมเอกสารไว้เยอะๆนะครับพวกหนังสือตอนนี้สามารถค้นคว้าผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะครับหรือถ้ามีตำราที่เป็น hard copy ก็อ่านหนังสือที่เป็น hard copy ไม่มีก็ค้นจากสืบค้นจากอินเทอร์เน็ตนะครับจากวิทยานิพนธ์ รุ่นพี่นะครับวิทยานิพนธ์คนอื่นนะพวกนี้นะครับ แล้วก็วิธีการที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้ตามข้อ7นะครับ ผมจะมีสมุดอยู่2เล่มนะครับเล่มหนึ่ง จะเป็นจดในสิ่งที่ศึกษาค้นคว้ามา ส่วน เล่มที่2เนี่ย มันต้องมีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับก็ไว้ อ้างอิงนะครับไว้ว่าเรื่องนี้มันอยู่ในหนังสือเล่มนี้หน้านี้ก็คือแล้วเวลาที่สืบค้นหรือเวลาที่ต้องการจะเอาข้อมูลมาร้อยเรียง มันก็จะทำให้ได้ง่ายขึ้นนะครับตรงนั้นนะครับ ก็ เมื่อสนใจแล้วเนี่ยครับก็แลกเปลี่ยนวิธีคิดกับเพื่อนนะครับหรือไม่ก็ โทรหาอาจารย์ที่ปรึกษาบ่อยๆนะครับจะทำให้ประเด็นมันมีความกระชับและครอบคลุมยิ่งขึ้น บางครั้งถ้าตีขุมกว้างเกินไป มันก็จะเป็นประเด็นที่ไม่ลงลึกนะครับก็จะได้เรื่องของความกว้างพอความกว้างเสร็จแล้วไม่ลงลึกมันก็จะ มันจะได้ ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีทั้งสองอย่างอ่ะแต่ว่าการเรียนระดับสูงขึ้นไปมันต้องลึก ไม่ควรกว้าง นะครับควรจะลงลึกรายละเอียดของเรื่องนั้นๆให้ถ่องแท้นะครับ แล้วก็ ข้อ9นี้ก็จัดทำนะครับหัวข้อแล้วก็ประเด็นปัญหาให้ชัด เพื่อวางแผนสืบค้นต่อไปนะครับวางแผนการทำงานต่อไปเพราะฉะนั้นวันนี้พอเราเรียนจบนะครับท่านต้องได้หัวข้อที่อยู่ในใจแล้วนะครับ1หรือ2ข้อก็ยังดีนะครับ คราวนี้ ไอ้ตัว วิกฤตมันก็เป็นโอกาสนะครับ วิกฤตของโควิดมันทำให้เป็นโอกาสของการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองแล้วก็เป็นโอกาสของรายวิชานี้ นะครับเพราะว่านิสิตสามารถที่จะกำหนดเรื่องนะครับศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ กำหนดจังหวะการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับมีอิสระเต็มที่นะครับในเรื่องที่ สนใจถนัดและความต้องการเหมือนที่ผมกราบเรียนในตอนต้นแล้วนะครับ แล้วก็ กำหนดเป้าหมาย ของการสำเร็จด้วยตนเองเราต้องจบภายใน พฤษภาคือเดือนหน้าเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันเริ่มต้นก็มีเวลาอีกอย่างน้อยสุดก็ เดือนกว่าๆนะครับ40-45 วันประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าค้นคว้าเต็มที่นะครับแล้วก็ มันจะได้ค้นพบ ความถนัดของตัวเองนะครับ ที่ท่านมีศักยภาพอยู่แล้วนะครับ ซึ่งในห้องเนี้ยนะครับ จากที่ผมสัมผัสมาได้ ในเทอมที่1นะครับ ก็เห็นว่าทุกท่านมีศักยภาพที่ค่อนข้างเต็มเปี่ยมนะครับ แล้วก็ แต่ละท่าน มีงานทางคณะสงฆ์ที่ทำอยู่แล้วก็ได้ใช้ศักยภาพนั้นเต็มที่ แล้วก็การเรียนรู้ก็คือเพื่อเอาไปเสริมศักยภาพที่มีอยู่ตรงนั้นนะครับ